กินมาครับ
นี่นะครับ ยังไงต่อ
แล้วเดินไปให้มันกิน
โอ้โห ทีมคนโง่กับทีมเมียหลวงสูสีมากครับ โอ้โห
เย้
กินสอง
เออ
ปาด
ไปเป็นพิธีกรเถอะ
เอายังไงต่อ
องศาไปเป็นพิธีกรเถอะ
จะเอายังไงต่อ จะเอายังไงต่อ
ไปเป็นพิธีกรเถอะ
เมียหลวงคิดหนัก
มึงเดินไปเดินมาก็ได้นะตรงเนี้ย
คนโง่เอายังไง เอาเอาต่อเอาต่อ
เดินไปเดินมา
คนโง่ไปแล้วครับ เมียหลวงเดินต่อ คนโง่ คนโง่เมียหลวง
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
คิดหนักแล้วครับ คิดหนักแล้ว
ยังไงยังไงก็ไม่ได้ ยังไงก็โดน
ทั้งสองทีมคิดหนักแล้วครับปาด
ยังไงก็โดน ขึ้นหนักกับเออ คนถ่ายรูปมาก่อนเอาเอา
คิดหนักแล้ว เอายังไงต่อ
ไม่แบบต้องกิน
กิน เอายังไงเหลืออยู่ ทีมเมียหลวง เหลืออยู่สามตัว ทีมเมียน้อยเอ้ยไม่ใช่ทีมคนโง่เหลืออยู่สองเอายังไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออแหละสวย
สูสีมากเลยครับทีมนี้
หุบปากดี
เอายังไง
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับคิดก่อนค่อยลง
กูเซฟว่ะ
คิดก่อนค่อยขยับ
ตามมัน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 
ยังไงต่อยังไงต่อ
ตรงนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โดนดักแล้ว
คู่นี้สูสีมากครับ
ตรงนั้นได้ไอ้ที่นี่ได้
กูต้องจัดการ
อืมแต่ละคนมีแต่
ที่นี่มันเดินได้
คนเชียร์คนเชียร์เต็มไปหมดเลยครับ
การคิงอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไอ้ที่นี่ตรงกลางเล่นได้
บอกกูก่อน
ตรงกลางเล่น
คุณพี่ก็คุณพี่ก็เงียบบ้างได้นะคะ
โอ้โห เหลืออีกนิดเดียวครับ
คุณพี่
เอายังไง
กูต้องจัดการคิง
คุณพี่คุณพี่ควรจะเงียบบ้างได้นะคะ
ตรงกลางเล่นได้
เอายังไงต่อครับ
คุณพี่
ทีมคนโง่คิดหนักมากเลยตอนนี้ เพราะถ้าโดนกินไปเขาจะเหลือตัวเดียว
เลื่อนไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
เลื่อนไปเลยเลื่อนไปเลย
เดี๋ยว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 
เออนั่นแหละ
อันนี้มาจากไหน
เออเลื่อนไปเลย เออ เรียบร้อย เออ นั่นแหละอ่า
เอายังไงกินเหลือตัวเดียว สูสีมากครับ
วิ่งวิ่งไล่มันเลยวิ่งไล่มันเลย
เอายังเอายังไงเอายังไง เอายังไง เอาเอา
โอ้
เอาโอ้โห
ตาย
ไล่เลย
เดินไม่ได้แล้ว
ไล่เออ
จบแล้ว
เฮลเฮลโอ้
จบแล้ว จบแล้ว
จบแล้ว
โอ้
จบแล้ว